สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับคุณครูแดงอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ นักเรียนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่7นะคะที่เราได้มาเจอกันนะคะลูก6สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยมีอะไรบ้างคะมีเพลงชาติไทยธงชาติไทยตัวอักษรไทยและภาษาไทยใช่ไหมคะและ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราเรียนกันเรื่องพระบรมฉายาลักษณ์ถูกไหมคะลูกๆทีนี้สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองนะคะนักเรียนเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย ผู้แต่งคำร้องนี่ก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะคะเจ้าฟ้า นริศรานุวัติวงศ์นะคะ ผู้แต่งทำนองก็คือพระเจนดุริยางค์นะคะนักเรียนแต่งขึ้นทำไมคะ ทำไมแต่งขึ้นทำไมแต่งขึ้นเพื่อ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์นะคะที่ได้ทรง ปกป้องพัฒนาชาติไทยนะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะนักเรียน นักเรียนค่ะ เพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย แสดงให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยได้อยู่คู่กับสังคมไทยหรือว่าอยู่คู่กับคนไทยชาวไทยมายาวนานมากใช่ไหมคะในเมื่อ อยู่คู่มาแล้วก็สร้างความเจริญความมั่นคงต่างๆพัฒนาด้านต่างๆให้กับชาวไทยเพราะฉะนั้นจึงได้มีการระลึกถึงก็เลยได้มีการแต่งเนื้อเพลง สรรเสริญพระบารมีขึ้นมานั่นเองนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะไปฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
เย็นศิระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีจบแล้วใช่ไหมคะนักเรียนไปหัดร้องนะคะเราคนไทยต้องร้องเพลงชาติไทยได้ต้องร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีได้นะคะนักเรียน นักเรียนค่ะคุณครูย้ำอีกทีนึงว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยจุดประสงค์ในการ แต่งแล้วก็ร้องเนี่ยเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็แสดงให้เห็นว่ามันบ่งบอกว่าอะไรคะบ่งบอกว่า พระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยอยู่คู่กับชาวไทยมายาวนานมากนะคะเราก็เลยแสดงความจงรักภักดีและ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ด้วยการร้องเพลงชาติไทยร้องเพลงสรรไม่ใช่สิร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะแล้วเวลาได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีน้องต้องปฏิบัติตัวยังไงคะวิ่งไหม ไม่ได้นะคะห้ามวิ่งนะเดินไหมก็ไม่ได้นะคะห้ามเดินเดินไม่ได้นะคะนั่งไหมก็นั่งไม่ได้นะคะทำยังไงอ่ะถ้างั้น เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีนักเรียนจะต้องยืนตรงนะคะเหมือนกับที่นักเรียนยืนตรงเวลาเชิญธงชาติสู่ยอดเสาหรือว่าเชิญธงชาติลงจากยอดเสาแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะคะนักเรียนต้องยืนตรงถูกไหมคะเพลงสรรเสริญพระบารมีก็เหมือนกันเมื่อนักเรียนได้ยินนักเรียนจะต้องหยุดยืนตรงนะคะลูกๆสำหรับวันนี้คุณครูก็คงจะมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมนะคะคุณครูมีใบงานข้างหลังคุณครูนะให้นักเรียนนะคะคัดลายมือคัดสวยๆนะคะลูกเนื้อเพลงของสรรเสริญเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะอีกอย่างหนึ่งห้ามให้ผู้ปกครองเขียนให้นะคะคุณครูทราบนะคะคุณครูแยกได้นะว่าอันไหนลายมือเด็กอันไหนลายมือผู้ปกครองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะเจอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ